แอสตร้าเซเนกานะครับ ฮะ เสร็จแล้ว ต่อไปก็ตามพี่อะดี มันเท่าไหร่ อันนี้ของนิกนะฮะ โอ้ <laughs> นี่ หนึ่งหนึ่งหกหกสามหกแปด ลำดับนี้ เดี๋ยวไปนั่งรอรับการตรวจเอาเอกสารไปยื่นนะ ยื่นเอกสาร แล้วก็นั่งรอ นะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee ครับวันนี้มารับวัคซีนเข็มที่สองนะครับ เข็มที่สองนะครับแอสตร้าเซเนกานะครับวันนี้เจอแอสตรา เข็มแรกโดนซีโนแวคไปนะฮะนี่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นตามนัดวันนี้วันที่สาม สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ตามนัดเลยนะก็มีนิกนักพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็น้องต๋อม ที่มาด้วยคราวที่แล้วใครมาวันไหนก็จะเป็นตามใบนัดเลยนะครับวันนี้มารับเข็มที่สอง เหมือนเดิมนะผมแข็งแรงนะครับ <laughs> ผมเป็นคนแข็งแรงนะครับไม่มีโรคประจำตัวไม่มีเลยตอนนี้ก็ นั่งรอเรียกตัวไปสัมภาษณ์อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็รอฉีดครับ เสร็จแล้วสอบถามข้อมูลเรียบร้อย ส่งเอกสาร แล้วก็ไปฉีดแล้วครับ นิกก่อน นิกโดนก่อน เข็มสองนะครับเป็น แอสตร้าเซเนกานะครับ ฮะ เสร็จแล้ว เอา ต่อไปก็ตาพี่อะดี <laughs> ตามดินยา เดี๋ยวเราจะฉีดวัคซีนนะครับก็ฉีดตรงแขนข้างที่ไม่ถนัดนะครับ คราวที่แล้วก็ฉีดข้างนี้แหละข้างซ้ายนี่แหละ รอฉีดยาแหละมาแล้วมาแล้ว ทีนี้ก็มานั่งรอ ครับหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็ให้มานั่งรอรอสังเกตอาการประมาณ ประมาณสามสิบนาทีนะครับ เมื่อไม่เป็นอะไรปุ๊บเนี่ยก็ ไปวัดความดันอีกรอบหนึ่งตรงนั้น ตรงนั้นก็ไปลงทะเบียนเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ ไปลงว่าเราได้รับวัคซีนเข็มที่สองแล้วนะครับ วันนี้ผมมาฉีดเข็มที่สองนะฮะ ก็เป็นแอสตร้าเซเนกานะครับ ตรงนี้เวลาฉีดฉีดที่แขนที่ไม่ถนัดนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะฮะข้อแนะนำสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนก็ทานน้ำเยอะๆนะครับ ทั้งก่อนและหลังการฉีดนะครับ รอดูอาการฮะ <laughs> สำหรับคนที่มาฉีดที่ โรงพยาบาลบ้านแพงนะครับ ก็จะมีน้ำ บริการให้ทานฟรีนะฮะ ให้ดื่มฟรีเลย บ่ายโมงสามสิบแปดประมาณบ่ายสองโมงก็น่าจะไปวัดความดันแล้วก็ลงทะเบียนกลับได้นะครับ รอ คิวแล้ว เรียบร้อย เป็นบัตรเป็นอะไรนะฮะ ครับตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ มารอดูอาการที่บ้าน ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะพักผ่อน แล้วก็ รอดูอาการอะว่าจะเป็นยังไงนะ เริ่มต้นที่ซีโนแวคนะครับหนึ่งเข็มนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยแอสตร้าเซเนกาวันนี้อีกหนึ่งเข็มนะครับ รอดูอาการนะ ตอนนี้ก็ยังแค่หนึบๆตรงตรงต้นแขนนะครับ ไม่ถึงขั้นปวดมาก แต่ก็ยังยังยังตึบๆอยู่นะ ตอนนี้นะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเลยกันนะครับ ดูในช่อง YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามนั่นเองนะฮะ ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่วนใน Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็ ขอพักผ่อนก่อน <laughs> ขอขอบพระคุณทุกท่าน แล้วก็สวัสดีครับผม